เนี่ย อุ้ย อุ้ยคนนี้เขาไม่ยอมนอน เนี่ยเขาไม่ยอมนอน โอ้ย คนเนี้ยเขาไม่ยอมนอนนะเนี่ย เนี่ยเขาบ้าไปแล้ว ไม่นอนเขาเล่นทั้งวันคนเนี้ยเขาเล่นทั้งวัน อุ้ยอุ้ยไหน ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครทำอะไรวะ ไหนถ่ายหัวล้านหน่อย ไหนไหนผมขึ้นยัง โอ้ยหัวนี่ล้านเลยเนี่ย หัวล้านเลย หัวล้านเบิกเขิกเลยคนเนี้ย คนเนี้ยหัวล้านเบิกเขิกเลย โอ้นี่เนี่ยแขนก็มีเนี่ยโอ้ คนนี้เขามีมนนี่หว่าเนี่ยฮะ คนนี้เขามีมนนี่หว่าเนี่ยมีแขนเนี่ยแขนเขาเล่นคาถาอาคมด้วยนะคนนี้เนี่ย โอ้ยเนาะเล่นคาถาอาคมด้วยนี่หว่าคนนี้โอ้ โอ้ โอ้ หน้ากลมบล็อกเลยอ่ะ กินเยอะนี่ คนนี้กินเยอะ กินเยอะหน้ากลมบล็อกเลย หน้ากลมบล็อกเลย <laughs> กินเยอะเนาะคนเนี้ย คนเนี้ยเขากินเยอะ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยคนเนี้ย ยังไม่ทำอะไรคุยกับใครเลยเนี่ย กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนอย่างเดียวคนเนี้ย ไม่ยุ่งกับใครเลย โอ้ยคนนี้เขามีเพื่อนเป็นยีราฟเนี่ยเขาไม่ยุ่งกับใครเลยเนี่ยกินนอนอย่างเดียวเลย อ่ะ ว่าแล้วก็กินต่อ โอ้ยคนนี้ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเขาไม่ยุ่งกับใครเลยเนี่ยจ๊อบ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 